โอเค วันนี้เราจะมีรางวัลให้คนเก่ง เราฟังคะแนนก่อนนะคะ ทั้งเดือน ทุกเดือนเราจะมีรางวัลให้ แต่ช่วงที่ผ่านมาเป็นอะไรนะ ชุนเจียใช่ไหม
สิ่งฉลาด
เป็นวันตรุษจีน เพราะฉะนั้นเราซื้อจะให้อั่งเปา แต่วันนี้ไม่ได้มีซองสีแดงให้นะคะ เป็นสตางค์ไปซื้อหนมนะ หรือบางคนจะไปต่อยอดใส่ออมสินจะไปลงทุนอะไรก็ไปทำได้นะคะ อ่า คะแนนนะคะ ฟังดีๆนะ อ่า พี่เวหกสิบสาม
เก่ง
เก่งไหมอ่าปรบมือให้พี่เวหน่อย
อ่ะปรบมือให้เวหน่อย
พี่เวหกสิบสามนะคะ พี่กันเจ็ดนะคะ น้องนุ่นหนึ่งนะคะ ใบบัวยี่สิบหกใช่ เพราะน้องนุ่นมาเรียนนุ่นอ่ะกลางหนูมาเรียนท้ายเดือนแล้วเนาะอืมหนูต้องเดี๋ยวเดือนกุมภาหนูก็เล่น speed นะคะ ตอบคำถามแบบนี้ อ่ะใบบัวยี่สิบหกเก่งมากอืมพี่ไนท์สิบเอ็ดนะเก่งมากเลยนะน่ะน้ำหวานอ่ะห้าสิบเออเจนป้างเก่งมาก พี่ณภัทรพี่ณภัทรจะป่วยบ่อยเนาะพี่ณภัทรปีเดือนนี้เอาใหม่นะ ปกติพี่ณภัทรนี่จะที่หนึ่งครองตลอดเลยเนาะพี่ณภัทรได้ห้าคะแนนเพราะหนูป่วยบ่อยหนูขาดไปเยอะเนาะพี่ออนิวเห็นไหมว่าขาดเรียนเป็นไงคะมีผลต่อคะแนนด้วยใช่ไหม
เฮ้ยไปมาได้เก่ง
อ่ะ พี่ออนิวได้เท่าไหร่พี่ออนิวได้นะเรีย
เบบี้
พี่พี่ออนิวไปไหนแล้วไหนอืมพี่ออนิวห้าคะแนนนะคะพี่นะ
ได้เยอะ
อ่ะเกี่ยวพี่ออนิวเสียเสียเสียอีอีเจือไปอยู่ใต้โต๊ะอ่ะโอเค
มันไม่ไล่หรอก
คนที่ได้ที่หนึ่งนะคะตีอีตีอีซื่อใครได้ที่หนึ่งเอ่ย
เสียงดังไม่ไล่หรอกไม่ไล่
เนี่ย ตึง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 
คนนี้กับคนนี้กับคนนี้
พี่เวนิกา
อ่ะตบมือให้เวหน่อยเวได้อั่งเปาอ่ะ
ซื้อควายเชี่ยเชี่ยเก่งมากได้กินขนมสิบบาทนะคะ
ตังไปซื้อขนม
ใครได้ที่สองเอ่ยตีออตีออชื่อชื่อ谁อ่ะ
นี่มองสบาย
พี่น้ำหวาน พี่น้ำหวานปลาควาย เอาไปแปดบาทเก่งมากเห็นไหมอ่าไปใส่ออนซีตีซันตีซันใครเอ่ย ตีซันพี่ใบบัว
อ่ะปรบมือให้ไป
อ่าปรบมือให้พี่ใบบัวหน่อยเก่งมาก อูควายเห็นไหมอ่ะทุกคนพยายามให้ได้ที่อีนะที่อีคืออะไรที่หนึ่งนะคะ เดือนกุมภามาสู้กันใหม่ ถ้าที่หนึ่งสิบสองคนก็แจกสิบสองคนเลยนะ โอเค วันนี้เออเราเหลืออีกกี่นาที
ครูถ่ายรูปเหรอโอ้ครูถ่ายรูปทำไมอ่ะ
有几个分อ่ะ อ่ะเดี๋ยวเราซื้อ